แม่เกิดเรื่องแล้วราวพี่น้องเอ๋ยจริงๆเจเล็กนี่ไม่ชอบเลยเรื่องเมาส์ชาวบ้านนี่แต่ว่าเรื่องนี้มันรู้สึกว่ามันอยากมันอยากเมาส์มากๆมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการวอลเลย์บอลบ้านเรานะตอนนี้หรือว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืน <laughs> แต่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะและตอนนี้มันก็เป็นข่าวกระจายไปแล้วค่ะมาช่วยเจเล็กขบคิดสักหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยค่ะคือช่องนี้ปกติแล้วไม่ค่อยเอาเรื่องประเด็นต่างๆที่มันชวนให้เกิดความขัดแย้งในสังคมหรือว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันให้มากเรื่องมากความนะคะโดยเฉพาะเรื่องประเด็นอะไรที่มันอาจจะทำให้นักกีฬาหรือว่าทีมสตาฟโค้ชถูกมองในแง่ลบบางครั้งอาจจะมีแค่แซวๆขำๆหยอกๆเล่นแค่นั้นเองค่ะเพราะจุดประสงค์ก็คืออยากให้เราเป็นกองเชียร์ที่ดีแต่ว่าบางทีมันก็บ่นบ้างอะไรบ้างแหละทีนี้เมื่อวานนั้นพอทีมเอสโคล่า ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยแพ้ไต้หวันเจเล็กก็สลบเลยสลบไปพักใหญ่ค่ะมาฟื้นตอนทุ่มครึ่งทีนี้ก็เข้าไประบายอารมณ์ตอนที่ดู ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามเห็นดงที่หงมันแบบว่าร่อนเหลือเกินในสนามมันวีบมันคือถ้าดูจากภาษากายของ ยู ยี่สิบเอ็ด เราก็คิดว่าน่าจะทุบโคราเบก้าไปยับยับแล้วที่ไหนได้แหมเวลาเราแชทอยู่ในช่องแชทนั้นที่ไหนได้พอเหลือบดูสกอร์ไอ้อย่าแพ้ไปแบบศูนย์ต่อสามสกอร์ก็น่าเวทนานี่ตอนนี้กำลังถูกพูดถึงอย่างมากเลยค่ะในกรณีที่น้องดาวหรือว่าพี่ดาวกัตติกาแก้วพินค่ะกัปตันชุดเอสโคล่า ยู ยี่สิบเอ็ด Thailand เดินทางกลับประเทศไทยค่ะตามข่าวบอกว่ามาเข้าแคมป์ทีมชาติเพื่อสู้ศึกลุย วี เอ็น แอล สนามสามที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แหมเรื่องนี้มันทำให้เราหูผึ่งแล้วก็รู้สึกจินตนาการอะไรขึ้นมาในหัวนะคะแต่ว่าเพื่อนๆฟังอย่างเดียวนะคะไม่ต้องเชื่อแล้วก็ไม่ต้องคิดคล้อยตามไปด้วยเพราะว่าเจเล็กอาจจะรู้สึกไปเองคนเดียวคือทีมเอสโคล่าของเราลงสนามมาแล้วสามแมตช์แมตช์แรกพบกับโคราเบลกาจากรัสเซียแพ้ไปสองต่อสามเซตแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีแหละเพราะว่ารัสเซียเขาก็เก่งนะทีมนั้นน่ะเขาเป็นอดีตแชมป์ไอแพ้ไปสองต่อสามก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆค่ะแล้วก็ตอนนั้นบรรยากาศในทีมก็ดูดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีมากๆนะคะแมตช์ที่สองเราพบกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม แม้ว่าผลการแข่งขันของเราจะออกมาเราชนะเขาแบบสามต่อหนึ่งเซตแต่ว่าคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากที่สุดก็น่าจะเป็นโค้ชค่ะเราก็รู้สึกว่าบรรยากาศในทีมมันรู้สึกตึงๆกันแปลกๆนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดในใจว่าอ๋อชุดนี้ไม่ได้มีน้องเฟิร์นมาด้วยปกติน้องเฟิร์นก็จะเป็นสาวที่แบบว่าแจกรอยยิ้มหวานๆให้กับกองเชียร์ได้ชื่นอกชื่นใจใช่ไหมพอแมตช์ที่สามค่ะเมื่อวานค่ะทีมเอสโคล่าของเราก็พบกับทีมไต้หวันค่ะแล้วก็แพ้ไต้หวันไปหนึ่งต่อสามเซต บรรยากาศในทีมค่อนข้างตึงเครียดเลยทีเดียวค่ะ ไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใส ได้แต้มเราก็เอ๊ะงงว่าได้จริงหรือเปล่านะ จริงๆนะคะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เราต้องดูภาษากายจากทีมไต้หวันว่าเขาดีใจหรือเปล่า ซึ่งไต้หวันก็ไม่ค่อย acting อะไรเลยเหมือนกัน ทีนี้มันก็แบบว่าดูแบบเครียดๆนะ แม้ว่าโค้ชเราจะแจกรอยยิ้มอยู่เป็นระยะระยะก็ตามทีดูสีหน้าพี่หนองปลื้มจิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่าออกอาการแบบว่า อืม เคร่งเครียดนะ การแข่งขันเซตแรกค่ะ ทีมไทยไปรออยู่ที่ ยี่สิบสาม แต้มนะคะ ไต้หวันอยู่ที่ ยี่สิบ แต้ม เราว่ายังไงซะก็น่าจะได้เซตแรกมาก่อนแหละ แต่ที่ไหนได้ค่ะ ก็โดนปาดไปอ่ะ พอเริ่มเซตที่สองค่ะ ทีมไทยก็ออกสตาร์ทดีค่ะ แล้วก็เล่นได้ดีเรื่อยๆ ไปจนถึงเอาชนะไต้หวันได้ในเซตที่สองเราก็คิดว่าโอ้ยก็คงเอาชนะไต้หวันได้ สามต่อหนึ่ง เซตแหละ ไปไปมามาค่ะ เสียสองเซตไปก่อนค่ะ พอเซตที่สี่โอ้ยออกสตาร์ทดีเหลือเกิน เราก็ชิวๆค่ะ นำเขาอยู่ตั้งหกแต้มค่ะ สุดท้ายแพ้ไปจนได้ค่ะในเซตที่สี่ และที่พีคในพีคก็คือเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะว่านักกีฬาที่ถูกเปลี่ยนตัวออกมาร้องไห้ค่ะ นั่นก็คือน้องหยกขวัญนภัสคือก็เข้าใจน้องนะคะว่าบางทีเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นมากๆ ว่าเราจะต้องทำมันได้แล้วเราทำไม่ได้มันเป็นความอัดอั้นตันใจ หลังจากจบเกมการแข่งขัน น้องดาวกัตติกาแก้วพินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นกัปตันทีมอะนะ น้องดาวก็พูดดีนะคะ เกี่ยวกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น ก็บอกว่าเกิดจากนักกีฬาของเราที่ แล้วเวลาที่เรานำเขาไปเยอะๆ ความอยู่ในเกมของเรามันก็ขาดหายไปอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งน้องดาวก็ไม่ได้โทษใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้คำพูดว่าน้องๆในทีม แต่หมายถึงว่านักกีฬาทุกคนค่ะ รวมทั้งตัวเองด้วยทีมเอสโคล่าจากไทยก็เลยจบการแข่งขันในกลุ่ม B ด้วยอันดับที่สามค่ะ แข่งไป สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนอันดับหนึ่งก็คือไชนีสไทเป อันดับสอง ตอนนี้ยังเป็นโคราเบลกาอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาแข่งกันแล้วจะรู้แล้วค่ะว่าใครจะอยู่ที่หนึ่งอย่างแท้จริง ส่วนอันดับที่สี่ค่ะ เป็น ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามอย่างแน่นอนแล้วซึ่งว่าไปแล้วไม่ว่าใครจะเข้าอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนักหรอกค่ะ เพราะว่าทุกทีมก็สามารถได้เข้าไปเล่นในรอบถัดไป โดยที่ทีมเอสโคลาจากไทยจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ สาม กรกฎาคม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ พบกับฟิลิปปินส์ คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเสฉวนไม่สามารถเอาชนะทีมเวียดนามชุดใหญ่ได้ ฟิลิปปินส์ก็จะถือว่าเป็นทีมที่เข้ารอบมาเป็นอันดับที่สองค่ะ ทีนี้เรามามองถึงการกลับมาสู่ประเทศไทยของดาวกัตติกาแก้วพินกันค่ะ ว่าเอ๊ะชุด วี เอ็น แอล เรียกตัวแบบกระทันหัน เพราะว่าเห็นฟอร์มการเล่นเห็นฝีมือแล้วรู้สึกว่าโอ้เอาไปสนามที่สามดีกว่า เพราะว่า วี เอ็น แอล สนามที่สาม ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามแมตช์แรกวันที่ สิบ กรกฎาคม แล้วมีการเดินทางไปล่วงหน้าประมาณ ห้า วัน เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ คือรายการ VTV Cup จะสิ้นสุดวันสุดท้ายก็คือวันที่ ห้า กรกฎาคม ซึ่งวันที่ ห้า กรกฎาคมทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็น่าจะเดินทางแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการบินด่วนกลับมาของน้องดาวกัตติกาแก้วพินก็แปลว่าน้องดาวจะมีรายชื่อในสนามสาม การมีรายชื่อก็เท่ากับว่ามีหนึ่งคนที่ไม่มีรายชื่อทีนี้มีหนึ่งคนที่ไม่มีรายชื่อจะเป็นใครล่ะ จะขนนักกีฬาไปเหมือนกับสนามแรกที่ปักกิ่ง สนามปักกิ่งเราขนไป ยี่สิบ คนค่ะ ส่วนสนามฮ่องกงขนไป สิบแปด คน เรื่องรายชื่อสนามที่สาม เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องๆของเราในชุดเอสคอล่าที่อยู่ที่เวียดนาม อยู่แบบไม่มีพี่ดาวกัตติกาแก้วพิน ไม่มีกัปตันทีมค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะฝากความหวังไว้กับใคร เรื่องชัยชนะไม่ต้องพูดถึงค่ะ ถ้าเจอฟิลิปปินส์ก็จุกๆไปเลยค่ะ แต่ทีนี้เราก็ควรมองในแง่ดีนะคะ ว่าการที่เราจะไม่มีคนที่เป็นกำลังหลักในการทำสกอร์ เราจะต้องอยู่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้ จะเอาตัวรอดยังไง การที่นักกีฬาจะใฝ่ฝันถึงการเล่นลีกอาชีพ จะติดทีมชาติชุดใหญ่ เรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของฝีมือ นั่นก็คือเรื่องของสภาพจิตใจค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องร้องไห้หรือไม่ร้องไห้นะคะ แต่ว่าสภาพจิตใจในที่นี้ก็คือสภาพจิตใจที่มุ่งมั่นเล่นเอาจริงเอาจังเล่นแบบอยากชนะตั้งใจเล่นน่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะคะ คนที่ว่ายน้ำเป็นแต่ว่าว่ายไม่แข็ง เวลาต้องเอาตัวรอดท่ามกลางสถานการณ์ที่น้ำเชี่ยวอ่ะ มันจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ดูซิว่าขาดพี่ดาวกัตติกาแก้วพินไปคนนึงอ่ะ จะทำกันยังไง จะชิวๆกันต่อไป จะแพ้หรือชนะไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แพ้ชนะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นควบคู่กันอยู่แล้วในเกมกีฬา แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือความเป็นนักกีฬาทีมชาติไปในนามทีมชาติไทย มีธงไตรรงค์อยู่บนอกเสื้อน่ะ ดูแววตาของพี่หน่องปลื้มจิตเอาค่ะ แววตานั้นบอกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ตอนแรกที่มีรายการนี้แล้วก็มีน้องๆในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยส่วนหนึ่ง มีน้องๆในทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปด้วยส่วนหนึ่ง เรามองว่าที่โค้ชให้น้องๆในทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงไปเล่นเยอะมากกว่าน้องๆในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเพราะว่าเดาว่าน่าจะให้พื้นที่ในการสร้างผลงาน เพราะว่าไม่มีรายชื่อติดไปในสนาม วี เอ็น แอล ก็ใช้สนามนี้แหละโชว์ฝีมือ เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสในการเล่นลีกอาชีพ ใช้กีฬาวอลเลย์บอลหาเลี้ยงชีพ ส่วนน้องๆในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไม่ต้องไปทัวร์ลงน้องๆเขาเยอะค่ะ น้องเขาได้ลงมาเล่นน้อยมากๆ แล้วก็เล่นไม่เต็มทีม ไม่ใช่ชุดของเขา เขาเล่นไม่เข้าขาเข้ามือกันแล้วค่ะและคนที่มั่นอกมั่นใจกับผลงานของน้องดาวกัตติกาแก้วพิน ถ้าเกิดน้องเขามีรายชื่อติดไปใน วี เอ็น แอล สนามสาม แล้วก็ได้ลงไปเล่นในสนาม แล้วไม่สามารถทำผลงานได้ดีเหมือนที่ไปเล่นที่เวียดนาม ก็อย่าไปต่อว่าน้องเขานะคะ และพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สอง กรกฎาคม ในเวลาตีสองกว่าๆค่ะ น้องๆของเราในชุด ยู สิบเก้า จะลงสนามแล้วนะคะ ช่วงนี้มีกีฬาให้ดูเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีรายการที่นครปฐมด้วยนะคะ ชิงแชมป์เอเชียในชุด ยู สิบหก ประเภททีมชายค่ะ คลิปนี้เจ๊เล็กก็โม้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ